ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เสียหายถึงอัยการสูงสุด เบิ้ล ปทุมราช แจงแล้ว หลังหลุดให้สัมภาษณ์อัยการสูงสุดที่ปรึกษา Forex 3D เบิ้ล ปทุมราช แจงแล้ว หลังหลุดให้สัมภาษณ์ อ้างมีอัยการสูงสุดเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำปม Forex 3D ด้านอัยการสูงสุด ก็ร่อนหนังสือด่วนแจงเช่นกัน กรณีเบิ้ล ปทุมราช นักร้องลูกทุ่งคนดัง พูดล่าสุดเกี่ยวกับคดีแชร์ Forex 3D ซึ่งในช่วงหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ ทางเบิ้ล ปทุมราช อ้างว่ามีอัยการสูงสุดเป็นที่ปรึกษา และคอยให้คำแนะนำดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนเกิดข้อสงสัยตามมา และกลายเป็นประเด็น ที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดเบิ้ล ปทุมราชแจงแล้ว พร้อมกราบขออภัยในบทสัมภาษณ์ล่าสุด ด้านอัยการสูงสุดก็ร่อนหนังสือด่วนชี้แจงเช่นกัน ล่าสุดเบิ้ล ปทุมราชโพสต์ชี้แจงว่า ผมเบิ้ล ปทุมราชกราบขออภัยในบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่กระผมได้เอ่ยตำแหน่งผิด จนก่อให้เกิดความผิดพลาด ความเสียหายไปถึงอัยการสูงสุด จนเกิดเป็นข่าว บทสัมภาษณ์ของผมจะสื่อถึงในการปรึกษาผู้ใหญ่เกี่ยวกับการเตรียมตัว เมื่อ DSI อยากจะมาตรวจสอบบัญชีการเงินของผม ผมสัมภาษณ์โดยที่ไม่ได้เตรียมตัว และพูดความจริงในสิ่งที่คิดและได้เอ่ยออกไป เพียงแต่คำบางคำที่ผมได้เอ่ยไป อาจจะเรียบเรียงคำพูดด้วยความหมายรู้เท่าไม่ถึงการ ผมกราบขอโทษและขออภัย มาณที่นี้ด้วยครับ ส่วนการที่ผมปรึกษาเป็นเพียงการปรึกษาเพื่อเตรียมตัวให้ตัวเองพร้อมและมีสมาธิในการเรียนรู้และตอบคำถาม ไม่ได้ปรึกษาเพื่อดูแลคดีแต่อย่างใด ผมยินดีให้เข้ามาตรวจสอบผมด้วยความบริสุทธิ์ใจ และหวังว่าข่าวสารและเรื่องต่างๆ จะจบลงด้วยดี ผมรักในอาชีพที่สุจริตของคน และเคารพคำแนะนำรวมถึงข่าวทุกสำนักที่ลงเกี่ยวกับผม และขอให้เรื่องราวผ่านไปด้วยดี ด้านสำนักงานอัยการสูงสุดร่อนหนังสือด่วนชี้แจงแล้ว หลังเบิ้ล ปทุมราชให้สัมภาษณ์ อ้างว่ามีอัยการสูงสุดเป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่อง Forex 3D ซึ่งทางสำนักงานอัยการสูงสุดขอเรียนต่อสื่อมวลชนว่า นายสิงห์ชัย ธนินซ้อนอัยการสูงสุด ไม่ใช่ญาติ ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยให้คำแนะนำ ไม่ได้เป็นที่ปรึกษา และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบุคคลดังกล่าวแต่อย่างใด จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน CR เบิ้ล ปทุมราช ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ